สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำการขยายพันธุ์เจ้ายูโฟเบียไดโนเสาร์นะคะ ก็หลายๆคนถามเข้ามาเนาะว่าวิธีการขยายพันธุ์ของเขา ทำยังไงนะคะ สำหรับวิธีที่วันใช้เป็นประจำนะคะ คือ จะใช้วิธีการแยกหน่อนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะ ก็มีดนะคะ เอาไว้สำหรับตัดนะคะ บางทีเขาเหนียวนะ และสำคัญที่สุดคือถุงมือนะคะ ต้องใส่นะคะ เพราะว่าเขามียางนะคะ ทุกคน มาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเนาะว่าต้นไหนจะแยกได้และต้นไหนยังไม่แยกนะคะ อันนี้ก็เพิ่งจะแยกไปเมื่อรอบที่แล้วนะคะ เคยทำคลิปละ อันนี้ยังไม่แยกเนาะ เก็บไว้ก่อน ถ้าเป็นต้นเดี่ยวๆเราจะยังไม่แยกนะคะ นี่นะคะ อันนี้เขาเพิ่งจะแตกกิ่งแตกก้านเนาะ ยังไม่แยกนะ ยังไม่แน่นกระถางนะคะ สำหรับเจ้ายูโฟเบียนะคะ ส่วนใหญ่แล้วรากเขาจะเดินแล้วรากเขาจะโตเหมือนเขามีกิ่งก้านอยู่ด้านในใต้ดินนะคะทุกคน สักพักหนึ่งอ่ะ มันก็จะเต็มกระถาง มันก็จะดันกระถางนะ ต้องคอยเปลี่ยนดิน ต้องคอย ขยับเขานะคะ อันเนี้ยเขาแห้งไปเองนะคะ น่าจะหมดอายุไขแล้วมั้ง หรือเป็นโรคอะไร อันนี้วันไม่แน่ใจนะคะ ก็อยู่ๆเขาก็แห้งไปเลย ต้นอื่นก็ยังอยู่นะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้กันนะคะ อันนี้ก็ปักชำพร้อมกันหมดนะ แต่ว่าความเจริญเติบโตนั้นก็แล้วแต่เนาะว่ากิ่งไหนจะขยายได้ไวนะคะ นี่เห็นไหมคะด้านในเห็น ก้านใหญ่ๆไหมทุกคน มันไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นรากหรือว่ามันเป็นกิ่งก้านที่เขาแตกนะคะ เนี่ย ที่ขาวๆอวบๆที่อยู่ใต้ดินเนี้ย อันนี้สามารถนำไป ทำการ ชำได้นะคะ มันทำบ่อยนะ เพราะว่าเสียดายนะคะ ไม่กล้าทิ้ง ก็คือเอาไปหมกดินไว้อะ เดี๋ยวเขาก็เกิดต้นใหม่ขึ้นมา นี่นะคะ อันนี้เขาขดอยู่ใต้กระถางนะคะ เห็นไหมว่าแน่นมากนะคะทุกคน นี่ได้แล้วหนึ่งต้น ต้นค่อนข้างจะโทรมนะ สงสัยเขาเบียดกันหรือเขาไม่มีอาหารนะคะทุกคนดู นิ่มๆ แต่รากก็โอเคอยู่นะ ใบเขียวเพราะว่าเอาไว้ในร่มนะคะ ถ้าใบสีม่วงอ่ะ คือค่อนข้างจะโดนแดดเนาะ นี่ เราจะแยกออกนะคะ ต้นเล็กนะคะ ดึงเลยนะคะทุกคน ถ้าดึงไม่ออกให้ใช้มีดนะคะ ตัด อันนี้เขาเกาะกันอยู่นิดเดียว เห็นไหมคะ สิ่งที่ควรระวังยางนะคะ ทุกคน ยางนี่มีพิษอ่อนๆนะ ระวังนะคะ อย่าให้เข้าตา ถ้าบางคนแพ้โดนผิวหนังก็แสบๆร้อนๆคันๆนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็จะแยกนะ เราจะเอาต้นใหญ่ออกนะคะ ก็ดึงเลยนะคะ ดึงได้เลย นี่ เป็นสองต้นละ เดี๋ยวเราไปใส่กระถางใหม่แล้วเขาก็จะเจริญเติบโตออกมาอีกนะคะ นี่คือรากที่ขดอยู่ด้านในนะคะ ตัวนี้ก็แยกได้นะคะ จะแยกออกให้หมดเลย เห็นไหมคะ บางอันเขาจะเหนียวเนาะ เราก็ใช้มีดนะ ตัดเลย เหนียวจริงๆนะคะทุกคน มันจะมีแกนกลางเหนียวๆอ่ะ นี่ยางนะคะ ก็ก่อนปลูกก็รอให้ยางแห้งก่อนนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องทาก็ได้นะสำหรับปูนแดง เพราะว่าเดี๋ยวยางเขาก็ไปเคลือบแผลหมดเนาะ แนะนำว่าให้ผึ่งให้ยางแห้งก่อนเนาะ แล้วค่อยเอาลงดินนะคะ นี่เราจะมาตัดตัวนี้ออกนะ ต้นเล็กเราก็แยกไปปลูก สำหรับนะคะ เจ้า รากเล็กๆอันนี้นะ ที่ขดอยู่ใต้กระถาง มันเคยเอาไปชำนะคะ คือถ้า สภาพเขายังโอเค เขาจะเกิดเป็นต้นใหม่ แล้วเราค่อยแยกใส่กระถางใหม่ นะ เราจะไม่ทิ้งนะคะ แต่ถ้าเอาไปใส่แล้วไม่มีผลอะไรเกิดขึ้น เขาค่อยๆเหี่ยวไป ฝ่อไป อันนั้นทิ้งได้เลยนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ เก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นใหญ่นะคะ อันนี้มันตั้งใจว่า จะไม่แยกนะคะ จะทำเป็นกอ ก็ไม่รู้ว่าด้านในจะโอเคไหม เพราะว่าเบียดกระถางมากนะคะทุกคน คือแน่นเลยอะ แน่นจนกระถางเบี้ยวอะ นี่ตะเกียบคู่ชีพนะคะ เอาไว้สำหรับ แยกหน่อด้วยนะ อันเนี้ย ก็ค่อยๆใช้ดันลงไป เพราะว่าด้านล่างเรารองกาบมะพร้าวไว้แล้วนะคะ นี่เรียบร้อยนะคะ เห็นไหม กระถางเบี้ยวเลยค่ะทุกคน นี่รากนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ตรงที่กระถางมันเบี้ยวอ่ะ เพราะมันเบียดแบบนี้นะคะ คือเขาแตกหน่ออยู่ด้านล่างนะ แล้วเขาไม่ขึ้นไปด้านบนอ่ะ มันมุดอยู่ในดินนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลื้อกันดีกว่า สงสัยจะเก็บเป็นกอไม่ได้แล้วนะคะทุกคน คงต้องแยกนะคะ แต่ถ้าใครอยากเก็บเป็นกอจริงๆอ่ะ ค่อยๆจัดต้นเขาดีๆนะคะ ดึงไอ้ที่เขาเบียดอยู่ด้านล่างอ่ะ เอาขึ้นมาข้างบนให้ได้ ใส่กระถางเป็นกระถางดินเผาอะค่ะ สวย นี่นะคะ ก็จะรื้อออกประมาณนี้เนาะ เห็นไหม อันนั้นคือรากเขาติดกันอยู่ด้านล่างนะคะ มียางออกมาละ ก็จะรื้อประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้ห้อยอยู่ด้านล่างเลย ที่มุดอยู่ใต้กระถางเมื่อกี้เนี่ย ดึงนะคะ ดึงออกมาเลย นี่ เรียบร้อย ก็แยกได้เท่าที่แยกได้เนาะ อืม อันนี้เดี๋ยวแยกปลูกต่างหากเนาะ เพราะว่ามีเหมือนเป็นกิ่งเขามุดอยู่ใต้ดินนะคะ เราจะไปฝังไว้ให้เขาเกิดเป็นใบก่อน แล้วค่อยเอามาแยกปลูก ก็เอาไว้ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะใส่กระถางไว้เนาะ ถังใหญ่ เนี่ย เขาจะโค้งลงไปด้านล่างแบบนี้นะคะ ทุกคน ต้องดัดเขาขึ้นมา ดันเขาขึ้นมาให้ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แยกถังใหญ่นะคะ ก็จัดทรงเนาะ เอาประมาณไหนก็ค่อยๆจัดนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาปลูกกันนะคะ จะใช้กระถางใหญ่เลยนะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่อึดอัดเนาะ เพราะเขาค่อนข้างจะแตกเร็วมากๆนะคะทุกคน ก็เสริมดินเข้าไป ให้ยอดเขาพ้นกระถางแบบนี้นะ หลังจากนั้นก็เติมนะคะ เติมดินเข้าไปกบ กบรากเขา เติมให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ จัดทรงเอานะคะทุกคน อยากได้ทรงประมาณไหนก็บิดๆเอา เนี่ย ถ้าเป็นกระถางดินเผาที่เป็นลักษณะปากกว้างๆหน่อยนะคะ ก็จะออกมาเป็นพุ่มสวยอยู่นะ อืม อันนี้เราจะใช้ทรายนะคะ ในการโรยด้านบนนะคะ เป็นทรายหยาบเนาะ เม็ดใหญ่ๆนะ ที่เขาร่อนออกมา ที่เวลาเขาก่อสร้างแล้วเขาไม่ใช้นะคะ แล้วก็มาโรยประคองต้นนะคะ ประคองทรงเขาไปด้วย ใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเวลารดน้ำดินก็จะยุบลงไปอีก อันนี้เราจะยังไม่รดน้ำนะคะทุกคน ถ้าเป็นยูโฟเบียเนาะ เพราะว่าเราทำการ คือเราไปทำให้รากเขาเกิดแผลนะ เดี๋ยวเขาจะเน่านะคะทุกคน เสร็จแล้ว ก็จะตั้งไว้ในที่แดดรำไรก่อนเนาะ ช่วงแรกๆสักสองอาทิตย์ แล้วค่อยๆปรับแดดเอา ส่วนอันนี้นะคะ เราจะเอามาประกอบกัน อันนี้เป็นสองนะ แต่เราจะมาจัดพุ่ม ก็จะทรงเอาเนาะ ตามที่เราอยากได้นะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไป คือขั้นตอนไม่มีอะไรยากนะ แต่ก็ระวังนิดนึงนะ ถ้าเป็นช่วงนี้บ้านใครฝนตกบ่อยๆนะคะ อากาศชื้น หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเนาะ หรือถ้าให้ดีก็ตากรากเขาไว้ก่อน ให้รากเขาแห้งดีๆก่อน ให้แผลแห้งก่อนนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับกระถางนี้เนาะ เสร็จละ นี่ทรงประมาณนี้นะคะ จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปกระถางต่อไปกันเลย อันนี้เป็นต้นเล็กนะคะ ใช้กระถางเล็ก ก็เป็นดินปลูกทั่วไปเลยนะ เห็นไหม ถ้าจะให้ดีให้ยางเขาแห้งสนิทก่อนนะ อันนี้วันทำให้ดูเนาะ ก็ต้องคอยสังเกตดีๆอะค่ะ เห็นท่าไม่ดีก็คือดึงมาก่อน ดึงออกมาตากรากไว้ก่อน เสริมดินเข้าไปนะคะ กะความสูงเอา อืม แล้วก็ใส่ดินลงไปนะ จัดทรงจัดกึ่งกลางให้ดีนะคะ วางระยะกระถางให้ดีๆ แล้วก็ใส่เป็นหินนะคะ ประคองไว้เหมือนเดิมเนาะ ใครจะใช้เป็นหินสวยๆงามๆก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลย เสร็จแล้วนะคะ อีกหนึ่งต้น เดี๋ยวมาดูอันนี้นะคะทุกคน อันนี้คือรากนะคะ ที่มันเป็นทรงไม่สวยอะ่ะ เราจะเอามาชำไว้ก่อนนะคะ เราจะใส่เป็นนี่นะคะ ถ้วยโฟม เอาดินเก่านะคะ มาใส่ได้เลย คือเราจะฝังเขาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเขามียอดใหม่เกิด แล้วเขาก็โผล่พ้นดินมาเอง หลังจากนั้นนะคะ เราก็วางเขาไปเลยนะ วางแบบนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเยอะไป เอาไว้อันอื่นเนาะ นี่นะคะ เสริมดินนิดนึง แล้วก็วางเสร็จแล้วก็ใช้ดินกบลงไปเลยนะคะ เอาดินเก่านี่แหละกบลงไปเลย นี่เรียบร้อยแล้วหนึ่งกระถาง เดี๋ยวอันนี้เราจะแยกเป็นอีกกระถางหนึ่งเนาะ ใช้โฟมเหมือนเดิม โฟมอันนี้วันเอามาเพาะนะคะ แต่ก็ใช้ได้ทุกอย่างเลยเนาะ นะคะ เกลี่ยให้เข้ากัน แล้วก็วาง วางจัดทรงไว้นะ เดี๋ยวมีรากใหม่หรือมียอดใหม่เขาแทงออกมาก็ค่อยแยกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากทุกคน แค่ระวังเรื่องยางเขาแค่นั้นเอง ให้แผลเขาแห้งแล้วค่อยปักชำลงไปในดินปลูกของเราทั่วไปได้เลยนะคะ สำหรับรากที่อยู่ในดินนะคะ สองกระถางนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงในอนาคตนะคะ เราจะทำคลิปให้ดูอีกรอบนึงเนาะ ก็รอสักพักนึงนะคะ ใช้ระยะเวลานิดนึง นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ